สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และแมตช์ที่ทุกๆคนรอคอยก็มาถึงอีกหนึ่งแมตช์ครับ กับการแข่งขัน AFC Champions League 2022 ระหว่างสโมสรยะโฮร์ ดารุล ทักซิม ตัวแทนจากประเทศมาเลเซีย พบกับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ในแมตช์ที่ 2 ครับซึ่งในแมตช์นี้ต้องบอกว่าทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนการแข่งขันครับ เมื่อชนาธิปของแฟนฟุตบอลชาวไทยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ และหลังจากจบเกมมันสุดยอดกว่านั้นครับ เมื่อวันนี้ชนาธิปของเราทำแอสซิสต์ได้นาทีที่ 81 ครับ เมื่อจ่ายสวยๆกับมาซินโยกดประตูที่ 4 โอ้โห สุดยอดมากลูกนั้นจ่ายบอลได้อย่างเนียนตาจริงๆครับ และหลังจากนั้นอีกไม่นานครับ นาทีที่ 88 ชนาธิปของเราก็ซัดเองครับ โอ้โห ลูกนั้นเรียกว่าเสยคานไปเต็มๆครับ สิ้นสัญญานกหวีดครับ สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เอาชนะสโมสรยะโฮร์ ดารุล ทักซิมไปด้วยสกอร์ 5-0 ครับ เรียกว่ามีความสุขทั้งแฟนฟุตบอลชาวไทยและแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นจากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่กันเลยทีเดียวครับ และหลังจากนั้นครับเมื่อจบเกมก็มีคอมเมนต์มากมายครับ ทั้งแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นและแฟนฟุตบอลอาเซียนครับที่พูดถึงชนาธิปของเรากับฟอร์มที่เรียกว่าสวยหรูซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ที่พูดถึงชนาธิปภายหลังจากที่ยิง1จ่าย1ให้สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เอาชนะสโมสรยะโฮร์ ดารุล ทักซิมจากประเทศมาเลเซียไป 5-0 ไปฟังคอมเมนต์พร้อมๆกันเลยครับ คอมเมนต์ในช่วงแรกครับจะเป็นคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่น มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกบอกว่าชนาธิปและยูโกบายาชิเข้ากันได้ดี การเคลื่อนไหวจะดีกว่านี้ถ้าชนาธิปเพิ่มพื้นที่ตรงกลางคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่คือชนาธิปที่ทุกคนกำลังพูดถึงอยู่ใช่ไหมมันน่าทึ่งเล็กน้อยทำไมไม่ทึ่งให้มากกว่านี้ครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบอลจากชนาธิปสู่มาซินโยจังลูกที่ 4วันนี้ฉันโล่งใจ ผมก็โล่งใจครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในนาทีที่ 81 มาซินโยที่รับบอลจากชนาธิปแล้วยิงและด้วยการยิงเพิ่มด้วยเท้าขวาของชนาธิปในนาทีที่ 88 ลูกที่ 5 สุดยอดมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นชัยชนะที่น่ายินดีมากฉันคิดว่าสภาพของโคบายาชิและชนาธิปดีขึ้นมาสนับสนุนและชนะการแข่งขันกับอุนซานฮุนไดกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า 5-0 พวกเราขึ้นจ่าฝูงขอบคุณผู้เล่นทุกคนในวันนี้ในที่สุดก็เห็นเป้าหมายของชนาธิปฉันประทับใจมากและมันเป็นสิ่งที่ดีสุดหลังจากยิงประตู ผมก็ประทับใจมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันสงสัยว่าชนาธิปน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านี้มี one touch และ two touch จำนวนมากและมีบอลที่เสียไปจำนวนมากดังนั้นอยากให้คุณแสดงเห็นถึงการเล่นหลังจากนี้ก้าวไปข้างหน้าใช่ครับมาช่วยกันเชียร์ชนาธิปไปต่อไปนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเขานั้นมีความสงบและเขาเองสามารถเห็นบริเวณโดยรอบและสามารถจ่ายบอลได้โดยไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉากยิงประตูของมารุจัง การจ่ายบอลจากชนาธิปไปมาซินโยมันช่างยอดเยี่ยมมากๆ ผมเองก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปถึงแม้ว่าคุณจะทำพลาด คุณก็จะสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ ลูกยิงลูกนั้นใช่ไหมครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันเป็นเกมที่สดชื่นและมีหมอก ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกน้ำตาไหล ฉันมีความสุขมากกับความสำเร็จของ ACL นี้กับอารุกะโคบายาชิ และก็ชนาธิปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปคุณหล่อมาก ถึงแม้ว่าคุณจะตัวเล็กกว่าฉัน มีความสูงแค่ 158 เซนติเมตร แต่คุณสามารถแสดงบทบาทที่กระฉับกระเฉงได้ ฉันคิดว่าคุณเองเนี่ยต้องมีความพยายามเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปร่างกายของเขาเนี่ยฟิตมาก วันนี้เล่นได้อย่างดีมาก โอ้โห ดูขาชนาธิปแล้วไม่ธรรมดาจริงครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าชนาธิปจะคว้ารางวัลอะไรสักอย่างกับรายการนี้ ผมก็ว่าอย่างนั้นขอเป็นแชมป์ก่อนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ของฮารุกะโคบายาชิและชนาธิปนั้นช่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอ้สู้ชนาธิปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกอีกครั้งว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาก เขามองไปรอบๆกับผู้เล่นที่กระจัดกระจายและผ่านบอลได้ดีซึ่งน่าเชื่อถือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเป็นภัยคุกคามต่อสโมสรและผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน ใช่เลยครับ และคอมเมนต์หลังจากนี้เป็นแฟนฟุตบอลอาเซียนและแฟนฟุตบอลไทยไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเคมทีมชาติญี่ปุ่นและธงชาติญี่ปุ่นทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปคือผู้เล่นจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเก่งที่สุดเลยวันนี้1แอสซิสต์กับ1ประตู ความภาคภูมิใจของนักเตะไทย และหวังเหลือเกินว่าข่าวลือว่าสุภโชคจะไปเจลีกเป็นเรื่องจริงเพื่อตามแบบชนาธิปคือความภาคภูมิใจของนักเตะไทย ผมก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเขาคนนี้เป็นตัวอย่างให้ผู้เล่นอาเซียนได้เรียนรู้เมื่อต้องการไปอยู่ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปจ่าย1ประตูยิง1ประตูทำได้ดีมากสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโอ้มันเยี่ยม1ประตู1แอสซิสต์จากชนาธิปดีสำหรับเขาเขาเล่นเต็มที่เต็มเวลายินดีด้วยกับฟอนตาเล่สู้ต่อไปยะโฮดารุนทักซิมของมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปได้โชว์คลาสโชว์ความสามารถของเขา ฉันได้ยินมาว่าแฟนๆของยะโฮดารุนทักซิมต้องการไปดูชนาธิปและคุณก็อยู่ที่นั่นคุณได้เห็นแล้ว1ประตูกับ1แอสซิสต์คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเขาคือตัวเปลี่ยนเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปคือนักเตะที่ดีที่สุด ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยส่งชนาธิปลงนัดสุดท้ายคะแนนสกอร์น่ะก็จะประมาณนี้แหละ โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอโทษประเทศไทยด้วย เพราะฉันไม่สามารถแสดงความยินดีกับชนาธิปของคุณในแมตช์นี้ได้ เพราะฉันชอบฉันเชียร์สโมสรยะโฮดารุลทักซิมของฉัน แต่ระดับฟุตบอลของคุณเนี่ยสูงกว่าเวียดนามนิดหน่อย เราเองเนี่ยยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากคุณได้เลยครับยินดีมากๆครับคอมเมนต์ตามบอกว่าฉันยังคงสนับสนุนอาเซียนครับสโมสรของอาเซียนหวังว่ายะโฮร์ ดารุล ทักซิมจะได้ผลงานที่ดีจากอุนซานฮุนไดชนาธิปยังมาแรงในคืนนี้1แอสซิสต์1ประตู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำได้ดีมากชนาธิปกับ1ประตูกับ1แอสซิสต์คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายิง1ใจ1นี่คือข้อแตกต่างระหว่างที่มีเขาและไม่มีเขาอยู่บนสนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่คือมาตรฐานของฟรอนตาเล่ที่แท้จริงดูสิอาเซียนของพวกเรายังห่างจากเจลีกพอสมควรนักเตะไทยควรไปเจลีกให้มากที่สุดเพื่อพัฒนาตัวเองนักเตะอาเซียนควรฝึกฝีเท้ามาเล่นไทยลีกเพื่อไปเล่นเจลีกต่อได้เลยครับยินดีมากๆครับและคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าชนาธิปเอฟเฟกต์ชอบทำแต้มกับทีมมาเลเซียตั้งแต่ปี 2014 ใช่เลยครับเรียบร้อยครับก็จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลญี่ปุ่นและแฟนฟุตบอลอาเซียนหลังจากที่ชนาธิปของเราโชว์ฟอร์มสุดยอดครับยิง1และจ่าย1สุดๆไปเลยครับซึ่งภายหลังจากที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะยะโฮร์ ดารุล ทักซิมก็กลับมาขึ้นเป็นจ่าฝูงครับด้วยแต้มตอนนี้8แต้มนำทีมอันดับ2ยะโฮร์ ดารุล ทักซิม1แต้มซึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับจะมีแมตช์ที่ต้องทำการแข่งขันอีก2แมตช์คือเจอกับอุนซานฮุนไดจากประเทศเกาหลีใต้และอีก1แมตช์กวางโจวเอเวอร์แกนจากประเทศจีนครับอย่างไรเรามาช่วยส่งกำลังใจกับชนาธิปของเราและมาส่งกำลังใจให้กับสโมสรตัวแทนของประเทศไทยของพวกเราครับผมขอเสียงเชียร์กันหน่อยครับผมชนาธิปสู้ๆตัวแทนสโมสรของประเทศไทยทุกทีมสู้ๆการแปลในครั้งนี้ผมใช้โปรแกรมแปลอัตโนมัติครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนหวังว่าแมตช์หน้าชนาธิปของเราจะยิงแล้วก็จ่ายอีกนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับชนาธิปสุโขย